อ่ะสวัสดีครับอยู่ผมช่างบอยปทุมธานีนะครับ เช้านี้เดี๋ยวมาดูงานหน่อย เจ้าจีก้า เหลือแต่เดินระบบลมอย่างเดียวนะก็ทำใส่เกียร์แล้วก็ใส่เพลากลางตอนนี้นะครับเช้าวันที่หก เช้าวันที่หกนะ อ่าเสร็จไปแล้วคันหนึ่งคันหนึ่งก็เดินระบบลมใหม่โละระบบลมเก่าทิ้งหรือของเก่าทิ้งทั้งหมดนะมันต้องรื้อต้องมุดอ่ะ รถเป็นคันต้องมุดทิ้งรื้อหมดเลยอ่ะ นี่คันที่สองหัวเครื่องเกียร์ไอ้หลง เปลี่ยนเป็นจีก้านี่ เดี๋ยวพาเดินดูฝั่งนู้น นี่นะ นี่นะจีก้านะเดี๋ยวใส่ถังน้ำมันใส่อะไร รถเดิมเป็นรุ่นนี้นะเป็นไอ้หลงนะ ไอ้หลงห้าสองเจ็ด นะครับ อ่านี่ ใส่มันมาแล้ว เหลือใส่ถังน้ำมัน เดินระบบลมนะครับเดินระบบลมแล้วก็ ใส่ถังลม เพราะว่ามันรอมันรอคือ รอถังลมกำลังทำความสะอาดอยู่ เดี๋ยวพากลับกล้องดู นี่ นี่ฮะถังลม เจ้าของกำลังทำความสะอาดอยู่นะก็ วันนี้ก็น่าวันนี้ก็น่าจะเสร็จละดูแล้ว เดี๋ยวพาดูหัว งานได้สเปคทุกจุดนะ รถเป็นไอ้หลงนะรถเป็นไอ้หลงนะ ชนเกียร์ฮีโน่ด้วยนะชนเกียร์ฮีโน่ด้วยนะครับคันนี้ นี่ เอ่อเครื่องเป็นหก ยู แซด ชนเกียร์ฮีโน่นะ หก ยู แซด ฝาโหนก ดูเนื้องานเลย แน่นๆไม่มีต้องตัดแผ่นเหล็กมาลองโอ้โหอันนั้นล้าสมัยแล้วบอกเลย ล้าสมัยมาก ชั่วโมงนี้ใครทำแล้วลองแผ่นนะโอ้โหปลาร้าบอกเลย ปลาร้าสามปีอ่ะ เดี๋ยวพาดูมุมไกลบ้างก็ได้ นี่นะ นี่ จากโรงห้าสองเจ็ดนะฮะทางบอยจัดให้วันนี้เข้าสู่วันที่หกนะ ที่จังหวัดระยองนะฮะ ตำบลมาบยางพรนะครับอำเภอปลวกแดง มาบยางพรสามเก้าใช่ไหม สามสิบเก้ามั้ง น่าจะใช่นะ ทุกอย่างหมดแล้วก็เหลือแต่ด้านหลัง ก็คือต้องรอถังลมก่อนนะฮะรอถังลมเพราะว่าถังลมทำความสะอาดอยู่ถังขาถังมากระผุซะเหลือเกิน ขาถังลมมาผุจัดเลยอะ นี่นะครับเจ้าไอ้หลงห้าสองเจ็ด ก็ จัดการให้ นะอยากได้งานไวงานเร็วงานเนียนนะฮะ ก็โทรมาได้เลยเบอร์ศูนย์เก้าสาม สามหกสาม เจ็ดหกหนึ่งสาม เอ่อรับทำนอกสถานที่นะบางทีเอ่อ เอฟ ซี เข้ามาใหม่ก็ยังไม่รู้นึกว่าผมมีอู่โทรมาใหญ่เลย บอกอู่ช่างบอยอยู่ไหนไม่มีนะครับอู่ช่างบอยก็อยู่ที่บ้านเอ่อลูกค้านะครับ อู่ช่างบอยก็อยู่ที่บ้านลูกค้านั่นแหละ นะฮะ อยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรอำเภออะไรก็ลองโทรมาสอบถามดูนี่ก็ที่ระยองนะฮะก็เดินทางมาทำให้ถึงที่ หกวันการันตีงานได้ ทุกอย่างใส่แบบนอกเลยเน้นเน้นได้ตามสเปคให้ได้มากที่สุด นี่ ไม่มีมั่วนะฮะประสบการณ์มีนะฮะอยู่ในเชียงกงก็ไม่เยอะ อยู่บริษัทเปลี่ยนหัวเก๋งก็สิบห้าปีแน่นอนแต่ละหนึ่งคนแต่ละคนนะครับ ก็ชี้แจงกันไปแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกัน นะฮะว่า มันจะจบแบบไหน เขากลางก็ไปวัดไปตัดต่อแล้วนะนี่เจ้าของรถเนี่ย พี่ดาวนะฮะ ดูได้เลย
เอฟ ซี ช่างบอยครับ
เอฟ ซี ช่างบอยนะฮะ <laughs> ไหวไหมพี่ไหวไหม
ไวมากครับผม
เออคันนี้ผมทำเป็นคันที่เท่าไหร่แล้วพี่
อันที่สองนะครับ
คันที่สองอ่ะมันจะได้หายสงสัยกันสักที ผมซ้ำมาเยอะอยากโดนซ้ำไหมเล่าจะเอาให้เงยไม่ขึ้นเลย อยากโดนซ้ำก็จัดมา นี่ งานผมนะเดี๋ยวจะมีเก็บระบบอีกนิดหน่อยนะฮะ เก็บอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมันมีแต่แค่ว่า ขึ้นถังลมถังน้ำมันถังน้ำมันใช้ลูกนี้นะถังน้ำมันใช้ลูกนี้ พาเดินดูถังน้ำมัน นี่นะถังน้ำมัน ลูกนั้นเลย ถังลมก็ กำลังประดิษฐ์อยู่ ขามันผุใช่ไหม นี่ไง พับเหล็กมาทำขาก็เลยเนี่ย มันก็งานก็จะล่าช้าไปน่าน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งดูแล้วผมอะ น่าจะจบนะ ดูแล้วนะน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะฮะ น่าจะจบ ก็เดี๋ยวนี้ผมเดินเดี๋ยวระบบลมมันเดินได้อยู่แล้วเดี๋ยวมันเดินรอไอ้เดินไอ้นี่ เดินตัวถังรอไว้ก่อนได้เลย แล้วก็เดี๋ยวใส่ถังลมแล้วค่อยจำหาถังลมแค่นั้นเอง นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน สวยแล้วเริ่มสวยแล้วเริ่มหล่อแล้วนะฮะ ดูแล้วก็แชร์ด้วยนะฮะขอคนละหนึ่งแชร์นะครับแชร์ไปเลยคนละหนึ่งแชร์ กดเอ่อกด กดไลค์ให้ด้วยแล้วกดติดตามให้ด้วยนะฮะเอ่อผู้เอ่อ ผู้ชมใหม่นะฮะอาจจะ ไอ้ไอ้อันกลางนั่นมีนะ นี่เนี่ยเนี่ยอันกลางเนี่ย ไม่อยู่เออนั่นแหละ ใส่เข้าไปครบไม่ได้ผมเน้นครบอย่างเดียว
ฝากกดสับหงายด้วยไปรุ่น
ผมเน้นครบอย่างเดียวนะฮะถ้าไม่ครบก็เลิกมีอยู่สองอย่างนะฮะ เลิกพลาดเลิกผ่อนนะสำหรับผมอะ ก็ วันนี้ที่ระยองโอ้โหยังสวยอะบอกเลยหัวเนี้ย รออะไรกันวัยรุ่นโอ้โห ใจอย่าสั่นนะเห็นเนี่ยเจ้าไอ้หลงนะห้าสองเจ็ดนะนี่ จำของเดิมมันไว้เนี่ย นี่นะ ก็วันนี้วันที่หกแต่ผมทำไปแล้วคันหนึ่ง ทำไปแล้วคันหนึ่งรถเป็นเอ่อเจ็ดร้อยนะเดินระบบลมใหม่ แล้วก็รวมคันนี้ด้วยเนี่ยที่ทำเนี่ยวันนี้วันที่หกแล้ว นะฮะ ผมบอกเลยยอดมนุษย์ต้องเรียกพี่แน่นอนช่างบอยปทุมธานีนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนต่อไปแล้วกันนะฮะคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับผม